สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในแนวทางการเสี่ยงโชคนะคะ เลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะนะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ ลองนำเลขที่หมอกานต์ เปิด ให้ไปนะคะ ไปเป็นแนวทางนะคะ ไปเป็นช่องทางนะคะนะหวยหุ้นหวยลาวนะคะหวยอานอยนะคะ หรือว่าหวยรายวันนะคะ นะอันนี้ก็แล้วแต่ดวงของแต่ละคนนะคะนะคะบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกตินะคะ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ นะหมอกานต์ก็ไม่ทราบนะคะนะมันจะเข้าหรือไม่เข้านะคะนะเป็นได้แค่แนวทางนะคะ ทีนี้เรามาดูพร้อมๆกันนะคะว่า เลขมงคลนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบแปด นี้นะคะ เป็นเลขอะไรนะคะ ขอสับไพ่ก่อนนะคะ สลับจับคู่กันให้ดีนะคะ สลับไปสลับมานะคะ สลับหน้าสลับหลังนะคะ อย่าเล่นเยอะนะคะ เล่นน้อยๆนะคะ แค่สนุกสนุกนะคะ โอเคนะคะ เรามาดูพร้อมๆกันนะคะว่า เลขมงคลนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบแปด นี้นะคะ เป็นเลขอะไรนะคะ โอเคนะคะ ได้มาแล้ว ทีนี้เรามาดูกัน ห้าศูนย์สาม นะคะ ห้าศูนย์สาม นะคะ ห้าศูนย์สาม นะคะ ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภ เฮงๆ รวยๆ นะคะ ห้าศูนย์สาม นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ